ไว้ให้ครูขัดเกลา เป็นไง เป็นไง ช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นเพลงละ20ขอมาได้เลยได้ทุกเพลง
เพราะเมาแล้ว
ตั้งวงลิ้นกินเหล้าถ้าไม่เมาไม่เลิก ไม่เช็คบิลไม่ไล่ก็ไม่ไปจากลา ทั้งฟูมฟายพูดพร่ำดูก่อนหน้ารำคาญ
เมื่อกี้ไม่ถ่ายเลยตอนร้อง
มึงอะน่ารำคาญ
แต่รู้เพื่อนฉัน มันอกหัก
ฮะอกหักโอ้ หัวเองอกหักอ่ะ
แดงเดี๋ยว
คืนนี้กูดาวดามให้
เอาตกลงเลยตกลงต่อที่ไหน
แป๊บกูว่าเดี๋ยววันนั้นมึงโดนเชื่อกูไหม
โดนไม่น้อยด้วยโดนไม่น้อย
เหมือนกันกูโดนไม่น้อยเองก็โดนไม่น้อย
สองคู่เนี้ย เฮ้ยแก้ข่าวหน่อยกูกับไอ้แอกไปไหนแล้ววะ ไม่มีอะไรกันนะ
ไม่มีรายการมันแค่แอบเอากัน ไม่ต้องแก้
มันแค่แอบนะเว้ยอย่าไปคิดอะไรกัน
ต่อไหนดีเพื่อน แม่กูอยากเจอไปหาแม่กูด้วยแม่กูบอก เด็กดีแต่
นี่ทำอะไรอ่ะอัดวิดีโอเหรอ
ไปลง ไปลงยูทูบ
ลง YouTube
ประจานเลย ไม่เอาไม่โป๊
<laughs>
ไอ้กูมี live score เช็คเปล่า เช็คเปล่า กูมี live score
อะไรบุรีรัมย์เหรอ2-0บุรีรัมย์เปล่าพี่แป๊ะ
ได้ได้เมียเขากลับบ้าน
ไปไหนกันดีเสีย แล้วแต่ไปไหนกันดีครับ เอาพิษโลกไม่ไป พิษโลกไกลไปเว้ย
เอาไปให้หมาจรจัดที่บ้านกูสามตัว ไม่ต้องแก่หรอกเดี๋ยวแก่ที่บ้าน
อะไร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 
หมาที่บ้านมันชอบเค็มๆน้ำปลาไปด้วย
เอาน้ำจิ้มไปด้วยเอาไปเผื่อหมาเอาน้ำจิ้มไปด้วย
ซินเดอเรลล่าสัตว์
เที่ยงคืนไอสัตว์เดี๋ยวเป็นฟักทองรถ
รถกูเดี๋ยวไฟแนนซ์จะมายึดเที่ยงคืนต้องหนีก่อน
อยู่